หน้าจอที่กำลังประมวลผลนี้เป็นหนึ่งในขั้นตอนที่แสดงให้เห็นถึงการประมวลรสชาติอาหารไทยจากระบบคอมพิวเตอร์ที่ถูกนำไปทดสอบว่าอาหารชนิดนั้นๆปรุงขึ้นมาแล้วได้ค่ามาตรฐานความอร่อยสำหรับรสชาติอาหารไทยหรือไม่ โดยวัดค่ามาตรฐานจากสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ
เรื่องของรสชาติเนี่ยเราทำให้เป็นมาตรฐานได้นะครับก็คือ รสชาติอาหารไทยที่เป็นมาตรฐานก็คือภายใต้โครงการ Thai Delicious เนี่ยนะครับก็ถือว่าเวลาถ้ามีการชิมร้านอาหารที่นำเครื่องนี้ไปใช้ test แล้วก็มีผลวิจัยตรงนี้เนี่ยก็จะสามารถใช้ตัวโลโก้แล้วก็มองให้เห็นเป็นมาตรฐานความอร่อยในลักษณะเดียวกันนะครับซึ่ง Thai Delicious เนี่ย คงไม่ได้เป็นโครงการที่เปิดออกมาในเชิงของการมองในเรื่องของผลกำไรแต่ว่าเป็นในเชิงของการที่อยากจะเอาวิทยาศาสตร์ต้องบอกว่าเอาวิทยาศาสตร์ไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยพิสูจน์เกี่ยวกับเรื่องรสชาติอาหารให้มีมาตรฐานนะครับที่คงตัวนะครับก็คือเป็นมาตรฐานเดียวกันนะครับแต่อย่างที่บอก ไม่เกี่ยวกับอร่อยหรือไม่อร่อยสามารถพัฒนาตัว standard ต่อมาได้เรื่อยๆนะครับ
จากรสชาติอาหารไทยที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ต้มยำกุ้งน้ำใส ผัดไทย แกงมัสมั่น และอาหารไทยอีกหลายชนิดเป็นที่ประทับใจแก่ผู้บริโภคทุกคน รวมถึงชาวต่างชาติที่ชื่นชอบกลิ่นเครื่องเทศ และเพื่อส่งเสริมสนับสนุนอุตสาหกรรมอาหารไทย รวมถึงสร้างมูลค่าเพิ่มอย่างต่อเนื่อง เครื่องตรวจวัดความอร่อยจึงถูกคิดค้นขึ้น ภายใต้แนวคิดอาหารไทย ไม่ว่าครัวที่ไหนต้องมีรสชาติไทยเดียวกัน เครื่องวัดค่าความอร่อยของอาหารนี้นะคะ สามารถวัดได้ทั้งรสชาติและกลิ่นของอาหาร โดยอาศัยจมูกและลิ้นอิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นเซ็นเซอร์ฝังอยู่ในนี้ ซึ่งเมื่อเรานำอาหารใส่เข้าไปในช่องนี้ ภายใน เจ็ด นาทีเท่านั้น เราจะสามารถทราบได้เลยว่าอาหารถ้วยนี้มีมาตรฐานอย่างไร เมื่อเทียบเปรียบเทียบกับอาหารในโครงการไทย Delicious ซึ่งผลจากการประมวลออกมาพบว่ารสชาติของอาหารอยู่ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และระดับกลิ่นของอาหารอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ผลการตรวจวัดรสชาตินี้เป็นเพียงการเปรียบเทียบความคล้ายคลึงของกลิ่นและรสชาติกับอาหารตัวอย่าง ที่ทางสำนักงานนวัตกรรมและกลุ่มนาโนเทคได้ตั้งไว้ด้วยระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งจะจดจำและเปรียบเทียบกลิ่นของที่เราต้องการพิสูจน์กับกลิ่นของตัวอย่างมาตรฐานเพื่อบอกความเหมือนและความแตกต่างได้ เพื่อวัดรสชาติที่สำคัญของอาหารไทยคือ รสเผ็ด เปรี้ยว เค็ม และหวาน ซึ่งเป็นรสชาติที่ทำให้อาหารไทยได้รับความนิยม
เมื่อสองสามวันนี้เองก็มีการติดต่อมาจากทางประเทศอังกฤษ นะเป็นผู้ที่เป็นเรียกว่าเชนใหญ่อันดับต้นๆของอังกฤษนะฮะก็ทราบข่าวนี้ก็ประสานมาที่สำนักงานนวัตกรรม ว่าอยากจะเข้ามานะครับมาขอข้อมูลนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยมีสาขาเป็น พันกว่าสาขาทั่วประเทศเนี่ยนะครับก็อยากจะ ทำให้มันมีมาตรฐานของอาหารของเขานะครับมันก็คงจะมาดูว่าเอาไปใช้ เรียกว่า apply ใช้กับของเขาได้ไหมประยุกต์ใช้กับของเขาได้ไหมนะครับ
โดยหลังจากนี้โครงการเครื่องมือวัดความอร่อย จะถูกพัฒนาเพื่อเตรียมเข้าสู่ตลาดอุตสาหกรรมอาหารในเชิงพาณิชย์ต่อไป ซึ่งอุปกรณ์นี้จะช่วยให้อาหารไทยมีมาตรฐานตามโครงการครัวไทยสู่ครัวโลก เพื่อตอบสนองความต้องการรสชาติอาหารไทยในตลาดต่างประเทศ สวลักษณ์สะอ้อนชมถ่ายภาพ ภัทราพรแต้มสุวรรณ ข่าวห้าหน้าหนึ่ง รายงาน